เอาเลยนะครับตัวนี้ตอนนี้นะครับ เอาเอา
ลงคลิปเร็วลงคลิปเร็ว ฮะ
เนี่ยอัดคลิปกันตอนนี้นะครับ อ่าผลพลักนี้
ขี่มันเย็นแมวครับ
คลิปกูโดนแบนแน่สัตว์อย่าพูดแบบนี้
จำแมว
อ่ามีคนเมากาวแล้วนะครับเขาชื่อว่าขุนเดช ไอ้มังคุดเดช จากการนั้นเออเอามันเอามันเออ
ขอไปทำปะ
เรียบร้อยนะครับตัวนี้
มันทำได้ไหวผูกแมวเอาไปเนี่ยไม่มันอยู่เล็บได้เรามันไม่ติดนั่นมันไม่ติดนั่น
อืมน่าอุบาท อืมปลิงอืม สวัสดีจ้าพี่น้อง ปลิงโคตรเลย
ไม่ติดเนี่ยติดติดติดเดี๋ยว เดี๋ยวจบดีนะเดี๋ยวเดี๋ยว
พระช่วยดี
ได้ช่วย
นี่ ไอ้นี่รัดกู
ทำเท่าดิเวได้กี่มัน
เออ
กัน
ให้คุณเดชก่อให้นั่น
เดี๋ยว
แล้วบอกขนาดด้วยคุณเดช สวัสดีจ้าพี่น้องกูใช้ไม่ทัน skill อืม
มันจะไม่ได้ดูกันนะได้พอโยกมันมันบอกมันมันไปเราก็เราโลดมันมันยังไง
มาเราจะทำทางเอาไว้นะครับพี่น้อง
ไป กันอยู่อันกลางกดกลาง
เอาเลยนะครับนี่คือคลิป blox fruits อี พี สองเลยนะครับ ที่หายไปนาน หายไปนานจริงเล็กแต่ว่า พอคลิป blox fruits ล่าสุดนั้นเป็นแน่นั้นเป็นมังกรสีฟ้า เฮ้ยมันลาดผมอ่ะ
ไก่รัดไก่รัด หากี่มันยัดแมว
มึงเล็กลาดกู ตัวนี้รอดแน่ ตายกูเออโอเคขอบคุณได้มาแค่หนึ่งร้อยสามสิบสามก็โอเคโอเคแล้วพี่น้อง ตกน้ำไปแล้วนั่นแหละ เขางู วี ซี เอาดิ แล้วกูปลิงแบบ วี ซี
เลยเลย กูใจเย็นดิเพื่อน
ตอนนี้นะครับบักเสียภูกับบัก บักเสียพอง
ไม่นำขึ้นไปเลยครับพี่
ผ่านแล้วนะครับ มามาทางนี้นะครับพี่น้อง
ขอที่ครับทำไม
มานะครับผมไม่ได้โทรหายน้ำจิ้มนะครับวันนี้ก็เลยไม่รู้ แต่ถึงจะไม่โทรพวกคุณเอ้ยถึงจะโทรพวกคุณก็ไม่ได้
ฮะ
ของบอสกาตากุลีไง
อ๋อ
มา เอ่อกูหรือเชื่อผมอัดคลิปไปด้วยแล้วไม่ตัดคลิปด้วยนะแปลว่าพวกคุณจะได้ยินผมพูดใต้ด้วยกับไอ้ไอ้นี่บักเสียบปอง มันตีบใครไม่ใช่ไม่ใช่ชิบหายแล้ว
ไข่ใหญ่มากเลยทุกคน
ชิบหายมึงพูดบ้านมึงอ่ะช่างมันช่างมัน
มันไข่ใหญ่มากนะที่บอกนั่น
ไอ้ คลิปกูโดนแบนไอ้สัสวันนี้
แต่ว่าแม่มันแจกแจกยูทูบกูนี่
แต่ว่ามึงอยู่มึงมึงอยู่ในทีมงานด้วยนะ
ฮะ
มึงคะมึงได้มาอยู่ในสองเราด้วยนะ อ่าเย่เอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ไงน้องเรียนมองอย่างใน
อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ โอ้ยปวดเจ็บหัวเลยโดนโดนตัวอะไรไม่รู้ ผมโดนตัวอะไรไม่รู้ทุกคนตบหัวโคตรเจ็บหัวเลย
ไอ้ที่เดียว มันก็อย่างเดียว
ขันไข้อะไรขนาดนั้นวะ ปวดไข้ก็บอก
เปิดทางแม่ลงมาตัวใหญ่บอส เป ไม่เดี๋ยวผมมีไอ้ไป
อืม
ไม่ใช่ นี่นี่คือเอง
อืม มาเลยพี่น้อง คิดว่ามึงถึกแล้วมึงโหดเหรออืม
ไอ้ นั่นดูกัน
ใครรักกูไว้น้ำจิ้มหรือไอ้ไอ้บักเสียพวกนี้
ฮะ
ไอ้บักเสียพวกนี้หรือว่าไอ้ไอ้น้ำจิ้มวลา ไอ้ซ่า
อ้าวกูปิดแล้วล่ะ
มึงรักกูอย่างนี้วะ
มานี่บอสเหี้ยมึงมานี่ จะลงยูทูบ ไปขึ้นมาแล้ว บอสจะช่วยมึงได้
กดบอลได้เปรียบเว้ยพวก
มาเลยไอ้มอน มึงดูเลย กูอยู่เผ่าสุดแข็งแกร่งสุดถึกและสุดใจเกเรเออไม่ใช่
เอา
อ่าปลิงแล้วนะครับทุกคนพี่น้องกูตายแน่ตัดภาพมาอีกที
เดี๋ยว
กูตายแน่ไม่ตายไม่ตาย
กูช่วยใช่ไหม
ไม่ตาย
เดี๋ยวกูช่วยได้มึงตายไม่ใช่ช่วยมึงไงเนาะ
แตกไปแล้วนะครับ ผมต้องผมจะรอ
โอ้เล็กเป็นที่เลยเนาะ
ผมจะรอโอกาสช่วยนะครับทุกคนสมมุติถ้าบอสเลือด
ไอ้ที่มันแบตเดือนแต่ไรของมึงมึงซัดมันมึง
สมมุติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง นี่พูดจริง มีมสเวิร์กแคปเออมีมสเวิร์กแคปนะครับ ได้บอส โอเคนะครับไม่เป็นไรเราแลกเองเรามีสองคนเลยดูในตัว
เออ
ทางพ้นแพทพ้นบาเลีย
ดัน เอาดันน้ำเก๊กเออเอาดันไฟดิ
ดันไฟเอาจริงอ่ะ
เออ
ดันโมจิกไหม
no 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 มีเหรอ
มี เออเรามีเซตกระจกอ่ะ ดันอะไรนะดันไฟเออ
เออเอาดันเลยดันเจ๊งดิ
ดันแซงเอาจริงอ่ะ
เอาจริง
โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัดคลิป
อินเทอร์เน็ต
หลุด
คุณแล้วอีกครั้ง
หลุดเกมนะครับพี่น้อง
ผมก็หลุดครับพี่น้องแล้วผลหาย
หลุดกันหมดเลยนะครับพี่น้อง
ผลหายครับพี่
เรียบร้อยครับชิปหายผลอีกผลหนึ่งก็หายนะครับผมเสียของผมเสียของฟรีไปหมดเลยนะครับ คลิปจบดีไหมเนี่ย
โอ๊ย นางไปว่าหลักกินนะ
โอ้
ก็บอกเดี๋ยวเฮ้ย เจ๊บงก่อน
อย่างนี้ไอ้เหี้ย
โอเคนะครับผมกลับมาแล้วแล้วผมไม่ได้ตัดคลิปด้วย ไอ้ห่า
นี่ใครนี่ไอ้หานี่ใคร
คลิปผมจะเป็นแบบธรรมดาก่อนนะครับผมจะไม่ตัดคลิป
ไอ้บ้องเลยไปกูได้แล้วไอ้ดิดำยังเลย แม่ไม่แย่ตามมันเดี๋ยว
ฮะ
เอามาไปกิน
ไม่เอา
น้ำเจอ
ไม่เอา
เจอแล้วไม่รู้ใครกิน
ใครนี่กิน
ไม่ ไม่
ไม่อยากกินดี
เฮ้ยนี่ลูกไอ้เรื่องนี้มันอะไร นี่ ไอ้พวกคนจิ้มคนนี้
เพื่อน หวัดดีเพื่อน
เหนียว
ฮะนี่คือเพื่อนอ๋อคนนี้เราเคยแอดเอาไว้
เอ๊ะ
ก็เลยเรื่องมันใจ
เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวบอกเลย
มันมันอยู่เผ่าคูณ
แล้วมันจะที่อะไรตัวดำนี่มันอะไรล่ะนี่มันเล่นอะไรล่ะ
วี วีเซ มันใจ มันบอกว่าใครมีดันฟินิช
ผมไอ้เกลือมันดิผม
ผม ฉัน
ดูแบกเอง อยากไหมอยาก
พิมพ์มาเลยเหรอ
เค
ไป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 
เจอได้มันได้ดิกี่มันเจอมันดิดิ ให้ดูให้ดูมัน
สงสารมันอย่างกับลูกหมา ดันฟินิกนะครับทุกคน ดันฟินิกนะทุกคนบักน้ำจิ้มมึงมาสักทีได้ เดี๋ยวหืเอ้ยเดี๋ยวมันมีคนมีผลพลัดแต่มันจะไหวไหมประเด็นเพราะดันฟินิกมันยากมาก เดี๋ยวดูก่อนไอ้น้ำจิ้ม
หมวกอะไรดีจริงบ้อง
โอ้ไอ้น้ำเฮ้ยไอ้น้ำจิ้มอยู่เดี๋ยวรอยน้ำจิ้มก่อนรอยน้ำจิ้ม เวลา
เล็กไปเล็กโอ้ย
วินวินสนู
เอ้ย เออ
ไม่เบา ไปมันก็เดี๋ยวแรงกูโยกันเถอะ
เออฮะเดี๋ยวผมตัดภาพไปเลยนะ
อีก
โล
โน้ตแม่เลยก็ได้
แฮก มีแฮกทุกคน
มีแหกมีแหก
ไม่ใช่มีแฮกทุกคนมีแฮก โอ้เผลอทำเสียงไอ้นั่นไปเฉย เร็วเร็วปล่อยมาชิวๆกัน
ใช่ไหม ไม่เป็นไรพอ
มันบอกว่าให้รีเซนขอร้องใครจะรีมารีเซนกันรีเซน
ไปอ่ะ
รีเซ็ตแล้วอ๋อ
โอเครีเซนเค
อย่าได้อย่าได้
ไม่ไอ้ตัวมันมีมันมีรีเซ็ต
นี่เล่นคือออกจากนี้เหมือนกัน
ไม่รีเซ็ตคือรีตัว พอดี
กูเล่าจริง
มานี่มา
ขอโปรนี่เล็กโปรโปร
ไอ้ผู้ย่าใจเย็นไอ้ผู้ไอ้ผู้คุยเดินกูเดินไม่เป็น
สงสารมัน มาเอาผลหลักล้าน
ไอ้น้ำจิ้ม
ต่อไปผมต้องรออีกสองชั่วโมงแปลว่าผมต้องเอาผลหลักล้านออกมาแทน ด้วยการเอาผล
งอบแล้วอ่ะ
ผลสั้น พอเป็นผลหลักล้าน
เออช่วยไอ้ฉันกาคือบอดี
มัน
ถึงไงนะมี เฮ้ยตัวมันคือบ้าเลยเนี่ย
ไม่มันคือน้ำจิ้ม
อ่าปลิงนะครับทุกคนดันฟินิกโอเค ใจเย็นๆแหลกยังสูงเลยตอนนี้ แหลกสูง
ไอ้ไอ้น้ำจิ้มไอ้ตั้มกัน
ไม่ใช่มันแค่มาห้าเงินม่วงฟรีครับ
มามีตำรับยาวยาวต่อก็อีกมั้ง
มัน
นักแล้ว
นักเลยก็อยู่มันนัก
มึงนักไปได้ยาวเลย
เฮ้ย มาเหยียบเหยียบกันหมดเลยใช่ไหมอย่าเดินออกกันนะมึงอย่าแปลงร่างเป็นพลากดิปอง
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บ
มันเหยียบไม่ได้ถ้ามึงแปลงร่างเป็นพลากมันจะไม่เป็นสีเขียว
พอแล้วพอแล้ว
ปลิง ปลิง อ่าปลิงว่ะปลิงปลิง
พอแล้วไหม
ว่ายังไม่กิ่งใจไก่กับคน
แล้ว
มีใครเดินออกแล้วมั้ง
ไม่
โอเคว่าเพื่อนแล้ว
อันนี้แฮกเกอร์มาไหมแฮกเกอร์
ไม่มาไม่มา โอเคมาแล้ว ว่าให้หายปลิงโอเคกว่าจะหายปลิงเนาะ
มาเดียว
ว้าวมาแล้ว
มาเพื่อน
ไอ้เจ้าคุณเล่น ผู้ไอ้ผู้ไอ้
กูบ้าพลัง
ผู้ไอ้ผู้ก็
กล้องเครื่องนี้ก็ไม่ไม่โดนเรากูไหม
น้ำมึงไอ้
ผมจะไม่เกรงใจใครนะ
ลัน
เอาไป
คุณคุณ คุณหนี ผมบอกผมบอกให้เขาหนีก่อน
แค่กดก็ได้ปลก จะเป็นเต้าแล้ว ยังไงเอาไปเลย
โอ้
อะไรอ่ะ
ปากเลือด
แล้ว
เลือดเลือด
มาลงไปต่อ
มาเลยปกกัก
โอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ไปถึงด่านสามเลย กอกอยู่ในนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวนะกอกอยู่ใน อ้าว อ้าว อะไรเนี่ยเพิ่งผ่าน อ๋อ ลานมาเลย
เราถ้าดาโมจิเอาโมจิมาเลยอะ
อ๋อไอ้นั่นก็เสียฟรี ไม่แรงว่าเออเราเจอคนใช้พ่นมังกรเอามาแลกดันฟินิกซ์เฮ้ยดันโมจิ โอ้เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจริงเจ็บจริง
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยังไงเดี๋ยวเลยก่อน
การคำนวณถูกต้องไหม
เดี๋ยวไหน
โอเค โอเคมาตามกูมาตามกูมาทางนี้
ไปลงไป ไม่ไม่ไม่ต้องไปวัด อย่าไปวัดตัวเล็กนั่นง่ายเลย
มัน
เราที่การทำบักไหมมันสะดวกมาก
มัน
ไหมอ่ะ
คล่องแคล่วและว่องไวด้วย อือหือ ลงดันแค่รอบนี้รอบเดียวนะ
แล้ว
เหนื่อย
แต่ไม่เหนื่อยอะไรมาทำแบบนี้ไม่เหนื่อย
ลง มึงชอบเล่น Blox Fruits มึงไม่เคยเล่น Blox Fruits นานขนาดนี้เลยใช่ไหมชีวิตมึง เออ
รู้สึกว่าไม่ปวดนิ้วเลยตอนนี้
มึงอยาก
เอาไปแล้วไง
มันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
อืมล็อกแล้วเฮ้ยใครได้ใจทะเลมา
ว้าย
ใครได้ใจทะเลมา
ไม่เจ้าทะเลปลอม อ๋อลืมบอกไปว่า
เฮีย
น้อยมาแต่เบิ้ลเนี่ย
นี่นี่นี่กด
มันมัน
ไปมันได้ไม่ได้แล้วแม่เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ย
จะเปิ้ลก้ากันเนี่ย
ไปเปิดมัน ม้วนเลยม้วนเลย
เดี๋ยวมันเก็บเบอร์มันมั้ง
เฮียตาย ตายอ่ะ ไอ้น้ำไฟเอ้ยน้ำไฟกูตายนี่
มาฆ่ามอนอย่าไปใจเจ้าทะเล เจ้าทะเลไม่ต้องตี ไอ้เหี้ยเน็ตกูปลิงกูตายเลยสัตว์
ฮะ
กูตายเน็ตกูปลิง
จริงเหรอ
เออโอ้ทุกคนเน็ตผมปลิงผมตายเลย ไอ้สัตว์
ป่า
โอเคนั้นคลิปจบแค่นี้ก่อนนะ